กล้าเทียบ แฟนคลับเวียดนาม ยกเคส นักวอลเลย์บอลหญิงไทย คล้ายบิค เตวียน แฟนลูกยางเวียดนาม เปรียบเทียบ นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ไม่ต่างจาก เหงียนทีบิค เตวียน หรือ ตู้เย็น ที่ถูกจับตรวจ วันที่ 3 พฤศจิกายน 2566 จากกรณีที่ตัวแทนของสโมสรหญิงเวียดนามบางทีมได้เรียกร้องให้ตรวจสอบเอกสารการลงทะเบียนของเหงียนทีบิค เตวียนหรือตู้เย็นเกี่ยวกับการตรวจสอบเพศก่อนที่วอลเลย์บอลลีกเวียดนามเลข 2 จะเริ่มซึ่งสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามรับเรื่องไว้แล้ว อย่างไรก็ตามแฟนลูกยางเวียดนามในออกมาโพสต์ยกตัวอย่างกรณีของวิภาวีสีทอง นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่เคยถูกจับตรวจสารกระตุ้นในวอลเลย์บอลชั้นลีกสำหรับนักกีฬาอาชีพการทดสอบฮอร์โมนถือเป็นเรื่องปกติมากเช่นเดียวกับการทดสอบสารต้องห้ามเคสของเหงียนทีบิค เตวียนตรวจสอบแล้วไม่พบอะไร แต่อย่างไรก็รอให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่งพวกเราอยากให้วอลเลย์บอลเวียดนามมีมาตรทัดเทียมระดับโลกแต่ถ้าพูดถึงกฎระเบียบแล้วหลายๆคนก็ไม่ให้ความร่วมมือสักเท่าไหร่ วอลเลย์บอลลีกเวียดนามเลข 2 ซึ่งจะเริ่มแข่งระหว่างวันที่ 3-12 พฤศจิกายนและรอบสุดท้าย 16-19 พฤศจิกายนโดยมี 3 นักวอลเลย์บอลหญิงไทยย้ายไปร่วมทีมประกอบด้วยใบเตย ณัฐิมากุบแก้ว ออนอรอุมาสิทธิรักษ์และแคทดาริน ปิ่นสุวรรณ